สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดนะครับเดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับนะครับแนวทางนะครับพี่ๆ แนวทางของเรานะครับลาวสามัคคีเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้หลุดนะครับพี่ๆอุตส่าห์เน้นเนาะเน้นหลักห้าแต่ว่าเข้ามาสองห้านะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ผมให้วิ่ง เด่นศูนย์เด่นสี่รูดรูดศูนย์นะครับพี่ๆผลที่ออกห้าหกสามสองห้านะครับหลักห้าเนี่ยผมเน้นสองศูนย์ห้าสี่ห้า นะครับพอออกสองห้านะครับรอบนี้หลุดนะครับต้องขอโทษด้วย ส่วนลาวสามัคคี vip ผมให้ห้ากับเก้ารูดห้านะครับพี่ๆในรอบนี้สายรูดเด้งๆนะครับเพราะว่าผลที่ออกเนาะห้าสองห้าหนึ่งนะครับออกเนี่ย ไม่มีหนีไปไหนเลยนะครับพี่ๆอยู่ใกล้ๆกันเองนะครับเนาะ อันนี้ของเราเน้นห้าสามเขาออกห้าสองห้าหนึ่งดูดิพี่ๆเหมือนหนีเลขเราเลยนะครับใครรูดวิ่งรูดนะครับผม เด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ ห้าสองห้าหนึ่งนะครับสลับสายรูดห้านะครับ ส่วนหวยลาว vip นะครับผมให้หกกับศูนย์รูดหกนะครับผลที่ออกเก้าสองสามหกเก้าพี่ๆดู เน้นหกแปดนะครับออกหกเก้านะครับพี่ๆ ก็เข้าแค่สายรูดเหมือนเดิมนะครับใครรูดที่หกเข้าไปที่หกเก้านะครับสายเจาะผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆไม่มาเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆวันนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับผมเนาะที่ผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ในกลุ่มแล้วก็หรือว่าอาจจะไม่ได้ลงทุกๆแนวทางนะครับในกลุ่มเพราะว่าวันนี้ผมมาทำ โอ ที รายผลิตอื่นนะครับเนาะก็เลยไม่สะดวกนะครับที่จะ เล่นพูดง่ายๆว่าไม่ ไม่มีสะดวกที่จะจับโทรศัพท์นะครับพี่ๆเนาะผมต้องกราบขอโทษพี่ๆนะครับ เนาะผมก็เข้าใจนะครับพี่ๆบางท่านก็อยากได้แนวทางนะครับแต่ว่าเรา ไม่สะดวกนะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็สำหรับแนวทางค่ำคืนนี้ลาวสามัคคีรอบแรกนะครับผมให้ไปที่เลขสอง เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสอง สองสาม สองหก สองแปด แปดสาม แปดห้า แปดหกนะครับผม เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่นะครับ สองแปดห้านะครับผม แปดห้า นะครับ แล้วก็ สองหก สองแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ผมได้หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดห้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็เจ็ดห้า เจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆ อันนี้ลาวสามัคคี vip นะครับ ส่วนลาว vip นะครับพี่ๆ ผมได้แปดแล้วก็สองนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม สองหก สองแปด สองเก้า แปดสาม แปดหก แปดเก้า นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่สองแปดหกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางรอบดึกเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับผมค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาในคอมเมนต์นะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าเจอโฆษณาก็รับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ